จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวาง
อยากทราบด้านหลังเลยล่ะค่ะ
ครับ ก็คือในส่วนนี้
ค่ะ
ในพุทธถ้าเรามาถึงจังหวัดสุรินทร์ก็ในส่วนโครงการ
ค่ะ
Elephant World ก็ขอนำทั้งสองท่านนะ
ค่ะ
มาที่ศาลประกรรม
ค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งพิธีกรรมการกราบไหว้ศาลประกรรมนี้
ค่ะ
จริงๆแล้วทุกวันนี้ต้องยอมรับว่า เหลือน้อยเต็มทน
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะก็คงจะมีที่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
มาที่สุรินทร์ครั้งนี้เนี่ยนะคะ ตั้งใจจะพาน้อยนะคะมาเยี่ยมน้องแฝด
ค่ะ
ครับ
ด้วย ตอนนี้น้องแฝดของเราเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
น้องแฝด ทองคำทองแท่น
ค่ะ
ตอนนี้ก็อายุ ประมาณ4 ปีแล้วนะฮะ
ที่นี่เนี่ยนะคะที่ชื่อว่า Elephants World เนี่ยนะคะ อยากจะรู้ว่าความเป็นมาหรือแนวคิดเนี่ยในการทำโครงการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
วันนี้ได้ตามพี่น้ำพึ่งมาที่ปราสาทภูมิโปนตำบลดมอำเภอสังขะค่ะ ซึ่งที่นี่จะใช้เป็นสถานที่ในการซ้อมแล้วก็แสดงงานประเพณีปราสาทภูมิโปนที่จะจัดขึ้นที่นี่นะคะ ตอนนี้พี่น้ำพึ่งไปซ้อมแล้วค่ะ ส่วนน้อยจะขอทำหน้าที่ในการเก็บภาพบรรยากาศไปฝากคุณผู้ชมนะคะ นี่ขนาดซ้อมนะคะ ทุกคนดูตั้งใจกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ เอาไว้สัปดาห์หน้าน้อยจะกลับมาที่ประเพณีปราสาทภูมิโปน พร้อมกับชมพี่น้ำพึ่งแสดงจริงดูซิว่าจะสนุกสักแค่ไหนค่ะ วันนี้น้อยและรายการเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ต้องลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะแอบไปสังเกตการณ์ต่อนะคะ ดูซิว่าจะยังขาดนักแสดงอีกหรือเปล่า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เที่ยวละไม Thailand World.